ค่ะ แค่นี้เลยได้ไหมปิดการขาย
อ่ะไม่เล่นแล้วครับเริ่มเลยครับ จับเวลาครับ
กริ๊งกริ๊ง กริ๊ง กริ๊ง กริ๊งกริ๊ง
สวัสดีครับจากไหนครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยซาซ่านะคะ
อ๋อซ่าเหรอครับมีอะไรให้พี่รับใช้ครับ
ค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานไงพอดีหนูจะผ่านไปแถวนั้นพอดีเลยคิดถึงมากเลย
อ๋อจ้ะว่าไงต่อครับ
ค่ะเนี่ยพี่หนุ่ยตอนเนี้ยซ่าไปเข้าร่วมโครงการโครงการหนึ่งค่ะ เป็นที่ปรึกษาทางการเงินคือดีมากเลยค่ะพี่แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยทีเนี้ยซ่าขับจะผ่านบ้านพี่พอดีซ่าก็เลยอยากจะขอเข้าไปคุยเรื่องนี้ให้ฟังได้ไหมคะพี่
อ่าตอนที่พี่ยังไม่สะดวกครับเป็นวันอื่นได้ไหมครับ
เป็นวันอื่นเป็นวันพี่หยุดวันไหนคะพี่หนุ่ย
ส่วนใหญ่พี่จะหยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ
ถ้าอย่างนั้นวันเสาร์ช่วงบ่ายได้ไหมคะ
อ่าเสาร์ช่วงบ่าย ต้องโทรมาอีกทีหนึ่งได้ไหมครับตอนวันเสาร์ช่วงบ่ายโทรอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
เข้ามาอีกทีถ้าอย่างนั้นเป็นวันอาทิตย์ช่วงเช้าได้ไหมคะพี่หนุ่ย
อาทิตย์เช้าพอดีพี่ต้องเด็กไปทำบุญเช้านะครับที่วัดนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่พอดีช่วงบ่ายหนูก็ว่างพี่พี่ว่างช่วงบ่ายไหมคะ
อ๋อบ่ายบ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
อ๋อโอเคก็พอได้นะครับช่วงบ่าย
โอเคถ้าอย่างนั้นเป็นวันอาทิตย์นี้ช่วงบ่ายตอนสามโมงนะคะพี่
อ่าประมาณสักห้าโมงเย็นได้ไหมครับ
ห้าโมงเย็นได้ค่ะพี่หนูว่างเพื่อพี่ตลอดค่ะ โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะเจอกันอ๋อพี่หนูรบกวนจดนัดของเราด้วยนะคะ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายห้าโมงนะคะเจอกันที่บ้านพี่นะคะพี่
อ๋อโอเควันอาทิตย์ห้าโมงเย็นครับ
ค่ะค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ